สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล พี่น้อง เปิดออกมากะกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ไอ้เกลนะ น้องเกลเนี่ยกะสบายดีป้าลุง
ปาด
เต็มกระปัก
หัวหน้าเฮานั่งอันบนหัวเลยผู้ กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สีมือแม่มี ป๊าด สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย
ยามดำนาอยากได้คนหลายๆ นี่ มื้อนี้ฉลอง ฉลองดำนาแล้วแกงหน่อไม้
เอาขึ้นเลย
ฉลองอันดำนาแล้ว
โอ้โห เฒ่ากิดเฒ่าเจ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ
เฒ่ากิดเฒ่าเจ้ย นางอ้อยผู้
สบายดีแม่
นางวี นางออน แม่เฒ่าออน ป๊าด โพดโพพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มุดจอกินแกงหน่อไม้
ฉลองเลย อันดำนาแล้วแกงหน่อไม้
ฉลองพี่น้องเอ้ย
เจ้าโจ้เอาออกเกี่ยว ไผจะมาจับหยัง แกงหน่อไม้จ้ำแจ่ว
น้องสิวินหัวซะแล้วแหละ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
กินซอยบ่ได้ไหม
หัวหน้าเฮาคือน้องเกล น้องเกลอยู่หัวหน้าเลย หัวโต๊ะเลย
กินข้าวได้
จกข้าวกินข้าวเอง มา มาพี่น้อง
ว้าย แซ่บบ่ ล้างตัวเอา
มาเด้อพี่น้อง มุดจอกินแกงหน่อไม้เด้อ ข้าวเที่ยง ข้าวบ่าย ข้าวเที่ยง ข้าวบ่าย
สวัสดีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อป้าลุง ขอบคุณนะ สวัสดีป้าลุง
โอ้ย เอาข้าวคำใหญ่เต็ม
สบายดีเหรอ บ่เอิ้นเลยอยากกินข้าว
ยังหมาเนี่ยก่อน
แมว
บางเรื่องแมวพี่น้องเอ้ย อันเอามาลนไพ่ซะก่อน
อันนี้
มันที่ขมๆ คือหมากอะไรก่อน
กระดองข้าวสารช่อง
หมากอะไร
เอาข้าวนะเฮ้ย
ผักเฮากะบ่อึดพี่น้อง ผักบง ผักกระเฉด
กินได้ไหม ผักไข่ ผักขะยากำลังป่งลาย
ใบกระถิน เนื้อกระถิน
ได้แล้วอยู่ในสวรรค์นี่
มาพี่เขาก็ให้เขาโตย เขาจะเพียงหน้า
โอ้ย โอ้ยที่มันเอาคำใหญ่
กินหมูเลย พี่มึง
แม่เอาให้พี่
สีขมมันมันนั่นหนึ่ง
บ่เคยกินนะคือ
บ่ค่อยกินกระเสือกเนี่ย
กินเบิ้ง
มันหวานหน่อย
แม่อ่อนนี่กิน
กินตะแหละคมต่อไป
ต่อไปไม่กินเลย
ดำหน้าคนเดียวสองคนนี้
แต่น้องหนุ่มบ่
ทำคน
ต่อไปเจ้าพี่เลย
เอาอยู่บ่ เออเอาไปไหน
อยู่เยี่ยมกัน
ไปเอามา
ลงมาบ่กันด่าเขา ลงมาอยู่ในเขา หมดตาบ่กันด่า บัดเดือดจ้องเขาไปให้เขาบ่พวกไหนแล้วเขาถิ่มไหมอยากกินอยาก
มันกินหวานเนาะหวานของผม ไม่ใช่ขายกับหมาอย่างเงี้ยเลย
บ่เคยกิน
หมาอย่างเงี้ยเพียงเขาอยากกินอย่างเงี้ย
ชิมมึงบ่เคยกินเสือก
อันหมากเยอะๆนะเฮ้ยหมากกระเจี๊ยบ คล้ายๆกับหมากกระเจี๊ยบนะพี่น้องเอ้ย
นะ
เขา
แล้วแต่จะทำให้ทานได้
เขาคือได้หนักไว้
เขาไม่มีน้ำเด้เขาทำอะไร
เอาลูกเอ้ยส่งคนหน้าลูก
จงไปใหญ่
นี่เราไม่เสีย
มาลูก จงไปใหญ่
ก็บอกแค่นี้ว่า
น้ำแน่ หวานก็ได้
อยู่พี่กินได้คนอยู่พุ่นเขาบ่มีไผเอากินน้ำ
ต้องเติมความนี้หัว
กินก็กิน
กินกับแม่อ้อยเนี่ย ไม่อ้อยของหมัก
ของนี่
เขาว่าใช้เคยมา
หน่วยแล้วบ่
เออไปนอนละ อ่ะเธอพอทำ มันไปไหนอ่ะ
ว่าเราลงต้องตายก่อน
อีแม่
ตายก่อน
คืนนี่หันห้ามจับความบวยกับเฮา
ตักน้ำนะ
ช่วยมีปัญญาห้ามความที่แบบเรามีแหละ เขาบอกกับอีแม่นะห้าม อีแม่เขา ด่าแล้วลง มันไปนั่งห้วยอยู่ตะพัง
เอาความหวยหน้ามากหวยมาก
มองมาแล้ว
มาแล้วหัวมันเครื่องทาง
คนหาหนัง
คน
ปวดโค
เบิ่งคอ ข้าไปกับห้ามห้ามกับเรา ข้ามากับห้าม ห้ามไปห้ามมาได้เงิน พอได้เงิน2-3 พัน
เอามาแกะจับ มันตัวไผ่ โอ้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  กินหลายคนแซ่บแค่มือใหม่กินต้องกินหลายคนซุ่มกัน มา มา หลาย
แต่มันบุญ
ของหาไงทางไหน
ชอบเนี้ย
เขาก็ เขาก็ มันกับหมักล้อ
มันไม่ใช่แบบนั้น
หมักล้อไปเถอะอันนี้
ให้กินเหรอ
ไม่กินเหรอ
อุ้ยอยากรู้
กินพอดีเองหมด
ผักบกมันด้วยแหละ ดูเหี่ยว จนบ่ายยังไม่เขา
บ่ายสอง
มาห้องไปอยู่คือกัน
บ่ายสองยัง
เราก็หิวคือกัน กินนกเบิดเลย ก่อน
เจ้ากินข้าวบ่ลูก
เขาเห็นไหม
อ่อนยัง
หวานเต็มถ้วยคือหวาน บหวานก็มีได้ มันก็เลือกเอาหวานเนาะเนาะเนาะ หวานหวานหน่อยเนาะ
หน้าหมอเขายัง
ได้ด้วย ว่าสิกินแกงหน่อไม้เนี่ยฮ้อนๆก็เย็นก่อนเนาะว่าอ่ะ กินก่อนแล้วเปล่า
ข้างหมอเออข้างไฟนั่นนะนี่แม่
เอ้ยเอ้ย เอาไปยืน
อีนะแม่ พ่อ
กินตำหุ่งกับอ่อน
โอ้ยอย่าคุ้มมันนะ
กับบักแม่นมัน เมื่อเพื่อนจะส่ง
หวงมาก
กินหมูนี่ละ
แกงเลยเคยกินนะ เจ็บบ่เคยเลย
กินนะ
ถูกกับแบบ
ถ้ากับเวลาแล้วเวลาเวลาเมื่อ
พ่ออีอ่อนเด้จ้ะ
ของว่ะ
แล้วมีโอกาสแล้วนอนแล้วก็นอน
นั่นแหละ
มันเป็นอะไรให้มันลอย
เนี่ย
เพราะว่า
แล้วนั่นน่ะ
เรือบ่อัน
พอดี
เอาลูกว่า ลูกว่า บ่คำ เอาไปแม่ลูก
พอดีเราจะขาย
แล้วก็หุงยังบ่
แก่เป็นหน่วย
หุงยังเลย
แรงเป็นก็ได้
สามโตกินเลย
พวกสามคนนะกินบ่ได้เลย
บึ้ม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 
ไปหมดแล้ว
สาม ตัวที่สามก็จะ
ที่ไหนก็มันไหล
แม่หาไปแล้ว
ไปเด้อ ไปที่จัก ผมก็จัก
เขาหาขาย
ไม่เคยไป
โทรบอกเขาหน่อยแล้ว ไปจะจับ
มันมาหา
จ้ะ
ไปอยู่ใจมากแล้ววันนี้
มันบ่เห็นสามสาม
แนมนี่นะ หวยบัก พี่น้อง อิ่มแล้ว คนทางนั้นก็อิ่ม เอามาให้พ่อพี่
มันขอเฉย อันเขาละขาดเป็นก็ตาย เป็นก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ขึ้นด้วย แม่ฮู้บ่ได้เบิ่งหนัง
พี่น้อง มานี่ก็สิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกผู้ทุกคน แกงหน่อไม้ก็เบิดหม้อหนึ่ง หม้อบักใหญ่
ดึงดึงดึง
เบิดหม้อหนึ่งอีหลีได้พี่น้อง กิน หม้อก็เกลี้ยงคักเกลี้ยงแน่
หม้อเกลี้ยงน้องเอ้ยคน
แซ่บพี่น้อง
เบอร์ 30
หม้อเบอร์ 30 คนนั่นน่ะนับแต่พี้แต่ลุ่มฮอดเทิงพุ้นผู้ นั่งกอกอกันอยู่พุ้น แซ่บหลายมื้อนี้แซ่บ กินหลายคน ฉลองแกงหน่อไม้อีดำนาแล้ว ฉลองแกงหน่อไม้
ผู้ซื้อปลา บ่มีอะ ฉลอง ก็ฉลองแกงหน่อไม้แล้ว
สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนแล้วก็เสียค่าฟืนค่าไฟ ยังสิไปหาขี้ซี่อยู่ บ่มีเงินเสียค่าไฟ สิไปหาขี้ซี่มาเสียค่าไฟ ไปแล้วพี่น้อง
นี่ไง นี่ไปรับจ้างสาวีเพิ่นดอก รับจ้างลูกอะ
อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายดี